ใช้ประโยชน์ในการขับเคลื่อนงานขับเคลื่อนชีวิตของอาจารย์อย่างไรกันบ้าง
ก็เลยตั้งผมเป็นต่อไปอีกนอกจากเป็นประธานคณะจัดงานทฤษฎีใหม่ในหลวงของราชบัณฑิตสถานแล้วเนี่ย
เออเออ ครับ
ก็ให้ทำหนังสือด้วยผมก็เป็นประธานทำหนังสือทฤษฎีใหม่ในหลวงชีวิตที่พอเพียง
อ๋อ โอ้โห
อ่า ก็ก็ออกมาเป็นเล่มนี้ครับ
ฮะ ครับ
เล่มนี้ที่ที่อธิบายความต่างๆแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายต่างๆ
ทั้งทั้งรัฐทั้งเอกชนทุกองค์กร
ไปถ่ายรูปไปต่างๆใช่ครับ
ครับ
เพื่อที่จะนำเสนอว่า
อืมนี่พระท่านประธานองคมนตรี
ท่านประธานองคมนตรีได้มอบคำนิยมให้กับหนังสือนะครับ
ครับ อ่า ครับนี่ท่านบรรหาร
มีท่านบรรหารเป็นประธานที่ปรึกษามีท่านสมศักดิ์ล่ำตีณวันนั้นเนี่ยก็เป็นประธาน
ครับ ฮะ
ดำเนินการ แล้วเราก็ไล่มาเลยครับว่า เพื่อจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีใหม่นั้นเนี่ย
อืม ครับ
คนควรจะต้องรู้จักอะไรบ้าง
อ๋อ
เล่มนี้เนี่ยออกมาแป๊บเดียวเนี่ยนะฮะจำหน่ายหมดเลย
ครับ อ่าฮะ
ไม่เหลือเลยครับ
มิน่าไม่เคยเห็นเลยอาจารย์ในรอบห้าปีเนี่ยไม่เคยเห็นหนังสือเล่มนี้
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ใครได้ไปก็ก็เอาไปเก็บรักษาเลยแล้วก็เป็นหนังสือที่ที่สะสมเลย
อืม ครับ
เราก็เลยออกเวอร์ชั่นเล่มเล็ก
เออเออ
เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กออกมา
ครับ
อ่าเพราะเราถือว่าเล่มใหญ่นั้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นระดับสถาบันเท่านั้นจะซื้อไปไหวชาวบ้านซื้อไม่ไหวแล้วก็ทำเป็นเล่มเล็กออกมา
อืม ครับ ครับ
เล่มราคาไม่แพงร้อยกว่าบาท
อืม
ก็จำหน่ายแป๊บเดียวก็หมดเหมือนกัน
ครับ
นะครับทีนี้นอกจากการนำเสนอในแง่ของการเป็นหนังสือแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ยังได้พบอีกต่อไปด้วยว่าพอไปแล้วเนี่ย เอ่อเป็นคู่มือที่ทำให้ใครก็ตามที่
ครับ
ที่กำลังให้ความสนใจเกิดความมั่นใจคือสนใจเฉยๆแต่ยังไม่มั่นใจมี
เออ อาจารย์ครับสาระสำคัญเนี่ยโดยสรุปในในหนังสือเล่มนี้เนี่ย อะไรบ้างอาจารย์
ใช้ปราชญ์หลายระดับมาบอก
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงเป็น นักปราชญ์
อืม อืม
ที่ที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
แต่พร้อมๆกันนั้นเนี่ยเราก็จะให้คนชั้นต่างๆเนี่ยได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยการว่าหนึ่งปราชญ์ในระดับราชบัณฑิต
อืม ครับ อืม
ก็มาเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้
ครับ
เขียนว่าในมุมที่เขาทำและเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างและเขาทำให้เห็นด้วยว่าทฤษฎีใหม่ไม่ได้ใช้เฉพาะในแปลงเกษตรใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องอื่นๆได้ด้วย
อืม ใช่ ครับ
นะฮะมีปราชญ์ชาวบ้าน
อืม
แขนงต่างๆมีนักธุรกิจนักธุรกิจที่เชื่อมั่น
ครับ อื
ในเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนเชื่อมั่นในเรื่องของเอ่อทฤษฎีใหม่และเป็นผู้ที่เข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิตโดยไม่ประมาท
ม ครับ
เหล่านี้เนี่ยเขาก็เขียนไล่เข้ามาด้วยเพราะนั้นทำให้ผู้อ่าน
อืม
หรือผู้ที่มาสามารถดึงบทความเหล่านี้ออกไปใช้นั้นเนี่ยเขาจะเห็นได้ว่า
อ๋อ
เศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่เรื่องของทฤษฎีเอาไว้ศึกษาห่างๆเท่านั้นแต่สามารถปฏิบัติได้และปฏิบัติได้โดยคนทุกกลุ่มทุกชั้น
อ่า ครับ
คนในราชการนอกราชการ
อืม ครับ
คนที่เป็นชาวบ้านชาวนาคนเป็นพ่อค้าคนเป็นครูบาอาจารย์คนเป็นลูกจ้าง
อืม อืม ครับ ครับ
คนประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้ว
อืม
ร่ำรวยมากแล้วก็ทำเรื่องนี้ได้
ฮะ
คนที่ยังไม่ร่ำรวยยังยากจนอยู่ก็ทำเรื่องนี้ดี
ครับ อ่า
อ่ะพอเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ได้สัมผัสและเราได้เห็นนะฮะหลังจากนั้นเราก็เห็นว่า ถ้างั้นต่อไปนี้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
อืม
แทนที่จะเอาไว้พูดกันเนี่ยเอาไว้ทำเองเถอะ
ครับ ไม่ควรจะเอามาเป็นประเด็นพูดกันโก้โก้เพื่ออวดภูมิปัญญาแต่ควรที่จะถือปฏิบัติด้วย
ใช่ให้ไปทำเลย
อ่าฮะ ครับ
และในการไปทำนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นฐานคิดสำคัญนะครับ
ครับ
ในการที่จะเข้าไปทำไม่ว่าผมไปผมไปผ่านกระบวนการการเมืองมา
ครับ
จะไปสู่กระบวนการทำงานในนโยบายสาธารณะของกระทรวงหน่วยงานใดหรือแม้กระทั่งเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาล
อื ม
ก็ทำโดยยืนอยู่บน
บนฐานเศรษฐกิจพอเพียง
ความคิดในเรื่องของความพอเพียงแห่งชีวิต
ครับอืม
ความพอเพียงแห่งชีวิตก็ไปสอดคล้องกับหลักปรัชญาทางศาสนาอีกหลายศาสนารวมทั้งพุทธศาสนาด้วย
ครับ
ผมจบ กฎหมายเศรษฐกิจระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
ครับ อืม
ผู้ปกครองจำนวนหนึ่งเขาบอกว่าแหมชื่นชมเหลือเกินอยากจะให้ลูกได้เรียนให้ได้อย่างนี้
ครับ
ท่อนไหนของท่านที่เรียนหนังสือมาแล้วภูมิใจที่สุดผมบอกว่าภูมิใจที่สุดคือตอนได้บวช
อ๋อ โอ้
เพราะตอนได้บวชนั้นเนี่ย
ฮะ
จึงได้ทำให้เรารู้โลกว่ามันมีโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรม
ครับอืม
ถ้าเรามัวแต่เรียนในเรื่องของโลกิยธรรมเนี่ยแหมรู้ไปหมดเลยใครค้าขายกับใครยังไงใครออกกฎหมายยังไงการเอาชนะคนนั้นคนนี้ทำยังไงแต่ไม่รู้จักที่จะ
อืม อืม อืม
ควบคุมตนเอง
ครับ
ด้วยโลกุตตรธรรมนั้นเนี่ย
เออ
ก็ได้ความรู้แค่ครึ่งทาง
ครับ
แล้วก็เป็น เป็นคุณบ้างเป็นโทษบ้างโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าหากว่ามีโลกุตตรธรรมนั้นเนี่ยติดมาด้วย
อืม อ่าฮะ ครับ มีความดีมีคุณธรรมคอยกำกับ
เป็นตัวกำกับนั้นเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเรื่องบางเรื่องไม่ต้องไปรู้มันหรอก
อ่าฮะ ครับ
รู้ไปทำไม
อ่า
ดาราเตียงหักเนี่ย
อืม
จะจะรู้ไปทำเพื่ออะไร
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เวลาในการมาจัดการกับความรู้ชนิดอื่นๆ
ครับ
แล้วเราก็พบว่าเนี่ยสอดคล้องกับแนวทางเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ต่อมาภายหลังเนี่ย ผมไปได้กระดาษเล็กๆใบหนึ่งมาแล้วผมว่าดีเหลือเกินผมก็เลยพกไว้ในกระเป๋า
ครับ ครับ
คือนอกจากในกระเป๋าผมจะมีรูปรูปคนรูปลูกรูปคนคนในครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับ
<laughs> ลูกสุดที่รักแล้วนะ
ผมก็จะมีอันนี้ด้วย
<laughs> ครับอ่าฮะอ๋อสามห่วงสองเงื่อนไข
ใช่
ซึ่งคือหัวใจของเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่
ครับ
คืออันนี้เนี่ยช่วยทำให้เวลาที่เวลานั่งในห้องประชุมนานๆหรือว่าบางทีคนเขาตั้งประเด็นท้าทายมากๆเนี่ย
อืม ครับ
เราพอจะแอบหยิบไอ้ใบนี้ออกมาแล้วก็ทบทวนกับสิ่งที่เขากำลังเถียงกัน
อืม
ว่า ถ้าเรายืนอยู่บนทางสายกลางของเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้แปลว่าเอามาเอาพื้นที่สองข้างมาหารสองแล้วได้นั่นคือทางสายกลางไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของการที่จะดูว่าอะไรคือความพอประมาณในเรื่องนี้อะไรคือความมีเหตุผลในเรื่องนี้และอะไรคือเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกัน
อื ม อืม ครับ
หาก่อน มันจะทำให้การคิดนโยบายสาธารณะหรือว่าการตอบโจทย์ต่างๆที่มันกำลังกระเซ็นกระสายกันอยู่ในห้องประชุมหรือนอกห้องประชุมก็แต่บางครั้งมองดูสถานการณ์ของบ้านเมือง
อืม อืม ครับ อืม
เราก็อาจจะมองได้ว่าเออเรื่องอันนี้เนี่ย ถ้าจะเอาให้มันถูกต้องมันคงทำแบบนี้แต่ถ้าจะเอาให้มันพอประมาณเนี่ยอาจจะทำแตกต่าง
อืม ครับ อ๋อ
ความพอประมาณนั้นเนี่ย มันเป็นตัวสำคัญมาก
ครับ
มีหลักมีเหตุมีผลมีความพอประมาณแล้วก็มีภูมิคุ้มกันความภูมิคุ้มกันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มองให้เห็นในอนาคตด้วย
อืม อืม
โดยถอดบทเรียนจากอดีตว่าในอดีตเคยเป็นยังไงเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกภูมิคุ้มกันที่ควรจะทำแต่จะใส่ภูมิคุ้มกันบางทีต้องเป็นการภูมิคุ้มกันที่มีหลักของเหตุผลและปฏิบัติได้
ครับ อืม ครับ ครับ
อ่า
อาจารย์ครับเวลาอาจารย์หยิบหยิบแผ่นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับขออนุญาตแล้วอาจารย์นึกเชื่อมโยงปรากฏการณ์จริงที่อาจารย์กำลังสัมผัสเนี่ยมามาเข้าแต่ละห่วงแต่ละห่วงแต่ละห่วงและเข้าสองเงื่อนไขได้ยังไงอาจารย์ลองยกสักกรณีหนึ่งที่อาจารย์เคยเจอ
กรณีที่ยกง่ายที่สุดในช่วงที่ผ่านมาแล้วคนไทยอาจจะรู้จักหน่อยก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญ
ฮะ ครับ
ตอนค่าร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
รัฐธรรมนูญสีเขียวอ๋อยังไม่ใช่หลังจากนั้นอ่าฮะ
รัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบ ห้าสิบนะฮะ
ครับ
คือตอนที่บ้านเมืองวุ่นวายแล้ววุ่นวายได้ที่แล้วจริงๆแล้วตอนนั้นก็เห็นแล้วว่าความสมดุลในสังคมมันเอียงไปเอียงมาเราก็เห็นว่า
ครับ อืม
ถ้าเอาเรื่องหลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นที่ตั้ง
อืม แล้วเอามาเข้าห่วงยังไง
เอ๊ะเอามาเข้ากับเรื่องนี้ได้ยังไง
ครับ
ก็แปลว่าหนึ่งความพอประมาณใช้ระยะไม่ยาวเนี่ยแปลว่าอย่าไปใช้มันในฐานะมันของเป็นถาวร
อืม
เนี่ยพอประมาณมีเหตุมีผลเราไม่บอกมันมันไม่ดีทั้งหมด
อ๋อ ครับ อืม ครับ
มันมีของที่ดีมากแล้วมันมีของที่ไม่สู้ดีอยู่ยังไม่สมบูรณ์
อ่า ครับ อืม
เราไปตกแต่งมันอย่างมีเหตุผลเถอะ
ครับอืม
นะฮะ หรือว่าถ้าจะไปสู่เรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันผมคิดว่าภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุดเวลานี้คือกระบวนการศึกษาการมีความพอประมาณการยืนอยู่บนหลักเหตุและผล
ครับ เออ ครับ อืมครับ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีสองเงื่อนไขกำกับด้วย
ใช่
เรื่องของการเปิดหูเปิดตาหาความรู้ให้กระจ่างถ่องแท้
ใช่
แล้วก็มีคุณธรรมกำกับเอาละครับอาจารย์วันนี้จุใจจริงๆกับแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจากมุมมองของอาจารย์นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากครับ